ตี เอาใหม่คุณดีใหม่ ไม่ใช่ครับถอยเพลินแล้วคุณดีเอาใหม่รับใหม่รับเอี้ย ถอยตี middle หนึ่งเหมือนตะกี้นี้หนึ่ง เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ไหล่เฉียง ถอยสองทีแล้วยกเหมือนกันถอดท้อง สอง ตีแรง ทีนี้ยกเหมือนกันยกเหมือนท่าที่หนึ่งยก สาด
แม่ไม่ถ่ายสักทีอ่ะ
สาด และเหมือนท่าที่หนึ่งอ่ะ middle ชกอกท่าที่สองอ่ะ middle ชกอก middle เด้ ชกอกเอี้ย แค่นี้เองสามท่าง่ายไหม ง่ายนะครับ จุดนี้ใหม่ งั้นง่ายงั้นทำใหม่อีกทีเด้เว้ย รับ ท่าที่สามถอยรับท่าที่สามหนึ่ง ไหล่เฉียงนะครับมือเหมือนท่าที่หนึ่งไหม มือเหมือนท่าที่หนึ่งไหม เหมือนแต่ไม่เหมือนตรงไหน ใครตอบได้
ไหล่เฉียง
เดี๋ยวเราตอบคิดเร็วๆคิดเร็วๆก่อนจะลงหวาย20ไม้ คิดเร็วๆต่างกันที่อะไร ท่ายืน ใช่ไหมท่าที่หนึ่งยืนยังไงไหนยืนให้ดูดิ ไหล่ตรงครับยืนไหล่ตรงกับท่าที่สามยืนอะไรครับ
ไหล่เฉียง
ไหล่เฉียง ต่างกันไหมต่างแค่นิดเดียวแล้วสุดท้ายจบเหมือนกันไหม
ถ่ายเลยเหรอ
เหมือนกันใช่สองสะบัด
ถ่ายไว้ให้มันดูไงว่ามันทำท่ายังไง
ถอยสอง
แม่จำไม่ได้
พอสามทำไงยก
อ๋อแม่ทำเป็นวิดีโอเหรอ
ขาชกอกเอี้ย นี่
โหโทรศัพท์นี่เจ๋งจังเลยนะ
เนี่ยสามท่า เข้าใจไหมครับ นะวันเสาร์หน้าครูเอานักกีฬาไปแข่งวันอาทิตย์ครูจะมาสอนนะครับ มาด้วยมาต่อเนื่อง